สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสิ้นทาร์ซานตัวจริงวัย 52 ใช้ชีวิตดื่มกินในโลกศิวิไลซ์ได้8ปีป่วยเป็นมะเร็ง Daily Mail รายงานว่าโฮวันแลงชาวเวียดนามผู้ได้ฉายาทาร์ซานในชีวิตจริงจากการใช้ชีวิตในป่าเกิน 40 ปีเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ 6 กันยายนขณะอายุ 52 ปีหลังออกมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้ 8 ปีนายโฮวันแลงติดตามพ่อชื่อโฮวันทันที่พาครอบครัวหนีสงครามเวียดนามจากการทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐซึ่งทำให้แม่และพี่ชายอีก2คนของนายแลงเสียชีวิตเขาไปอยู่ในป่าเขตตราเบาจังหวัดกวางงายตอนกลางใต้ของประเทศตั้งแต่เมื่อปี 2515 โดยไม่รู้จักวิถีชีวิตของโลกภายนอกนานถึง 41 ปีกระทั่งเมื่อปี 2556 โฮวันแลงออกมาจากที่หมู่บ้านโดยยังเชื่อว่าสงครามยังคงดำเนินอยู่แต่จำเป็นต้องออกมาเพราะพ่อป่วยหนักต้องหาหมอทำให้ตกเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วเวียดนามและเป็นข่าวไปทั่วโลกถึงการพบเจอทาร์ซานในชีวิตจริงส่วนนายทานบิดาเสียชีวิตในเวลาต่อมาในปี 2560 โดยไม่ทราบสาเหตุก่อนหน้านั้นเคยมีชาวบ้านเคยเห็นสองพ่อลูกออกมาเก็บฟืนอยู่ชายป่าจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งใช้เวลาแกะรอยค้นหาอยู่ 5 ชั่วโมงจนเข้าไปพบและทราบว่าพี่ชายของนายโฮวันแลงชื่อโฮวันตรีใช้ชีวิตอยู่ภายนอกเคยชักชวนให้พ่อและน้องออกมาอยู่ในหมู่บ้านช่วงที่พ่อเริ่มสุขภาพไม่ดีตั้งแต่นั้นมานายโฮวันแลงใช้ชีวิตใหม่ซึ่งเพื่อนและผู้สังเกตการเชื่อว่าความเครียดและจากการกินดื่มที่ไม่เป็นผลดีกับสุขภาพนายอัลบาโรเซเรโซเพื่อนคนหนึ่งของนายแลงกล่าวว่าการที่นายแลงใช้ชีวิตวิถีใหม่เริ่มกินอาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งรวมถึงดื่มแอลกอฮอล์มีผลเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเพื่อนผมไม่ชอบเลยที่เห็นเขาอยู่ในโลกศิวิไลซ์ผมห่วงเขาและร่างกายของเขาเสมอว่าจะรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นผมเศร้ามากที่เสียเขาไปแต่ก็มองว่าเขาได้ไปดีแล้วเพราะป่วยทรมานมานานหลายเดือนเขาเป็นมนุษย์ที่น่ารักการลืมเขามันเป็นไปไม่ได้เลยผมจะคิดถึงเขาทุกวันนายเซเรโซกล่าวช่วงที่นายแรงอยู่ในป่ากับพ่อสองพ่อลูกหาอาหารกินเป็นผลไม้ขุดมันจากในป่าและข้าวโพดที่ปลูกไว้ใส่เสื้อผ้าที่ทำจากเปลือกไม้และอาศัยในกระท่อมที่สร้างให้อยู่สูงจากพื้นดิน 5 เมตรตอนที่ผู้คนจากภายนอกเข้าไปพบนายตรันพูดภาษาชนกลุ่มน้อยได้นิดหน่อยส่วนนายแรงพูดได้ไม่กี่คำทั้งสองได้รับการตรวจร่างกายก่อนจะมาใช้ชีวิตภายนอกในปี 2556 เมื่อปี 2559 นายแรงเคยกลับไปยังบ้านในป่าพร้อมนายเซเลโซผู้ทำงานในองค์กร Do Cast Away องค์กรที่ช่วยเหลือคนที่ต้องการหนีจากความเจริญไปใช้ชีวิตลำพังบนเกาะแห่งหนึ่งโดยตอนนั้นเซเรโซพานายแรงไปอยู่กระท่อมเดิมกลางป่า1 สัปดาห์เขาตื่นเต้นมากที่พาผมไปยังบ้านที่เขาเคยอยู่เราสนิทกันเร็วมากเพราะแรงไม่คิดว่าจะมีใครสนใจทักษะที่เขาเอาตัวรอดในป่าเขามีความสุขมากที่ได้แสดงให้ผมดู เขาเป็นคนที่น่าทึ่งมากและน่ารักมากตอนเราอยู่ในป่าด้วยกันสิ่งที่ผมใช้เวลานานเป็นหลายชั่วโมงกว่าจะสำเร็จนั้นแรงทำได้ภายในไม่กี่วินาทีเขาเหมือนเด็กที่มีทักษะเป็นยอดมนุษย์ทริปครั้งนั้นทำให้นายเซเรโซเก็บภาพบันทึกนายแรงสะเทือนใจที่ต้องออกจากป่าที่เคยอยู่และมองว่าวิถีชีวิตใหม่กับวิถีชีวิตเดิมของนายแรงแตกต่างมากเกินไปและเป็นผลเสียกับสุขภาพของนายแรงด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ